คนเถื่อน บงการรัก บทส่งท้าย ตอนจบ คนบ้าอะไร นอนฝันลามก ตัวเองครางเสียงดังจะตายยังไม่รู้ตัว เนตรอัปสรว่าขำๆเธอผลักปราดนอนลงบนโซฟาอีกครั้ง ก่อนจะตามไปคล่อม ไม่ให้เขาพลิกตัวเป็นฝ่ายควบคุมได้ ที่นี่ที่ของเนตร อย่ามาหือเลยค่ะคุณปราด ตอนนี้ไม่ได้มีแค่เก้าอี้ แต่มีโซฟาเพิ่มเข้ามาด้วย มันกางออกเป็นเตียงได้ ตอนนั้นฉันทำผิด เลยยอมให้เธอลงโทษ และครั้งนี้ฉันทำอะไรผิดเล่า อยากจะกำลาบเมียตัวเอง พักหลังมานี่ เธอเอาแต่ให้เขานอนเฉยๆ แกล้งยั่วกันตลอด เห็นทีต้องสั่งสอนเสียบ้าง ผิดสิ คุณปราดฝันถึงใครอยู่คะ แอบไปมีอะไรกับใครคนอื่นในฝัน อย่าคิดว่าเนตรไม่รู้นะ ฉันอยากได้ลูกชาย ขออีกสักคน เธอจะไหวหรือเปล่า ปราดหอบสะท้าน เห็นทีคงต้องออกกำลังกายเสียบ้าง พักนี้เหนื่อยง่าย กินเมียไม่กี่ครั้งก็หมดแรงเสียแล้ว ไม่เหมือนเมื่อก่อน กินทั้งวันทั้งคืน ยังมีพลังเหลือเฟือ คุณปราดถามตัวเองดีกว่าค่ะ ว่าไหวหรือเปล่า เธอหัวเราะคิกคักไม่ได้รับขอนวงโต คุณแม่ยังสวย ขยับบทเวียดเข้าหาสามี ก่อนจะจูบเข้าที่ปลายคางสาก พร้อมกับโอบกอดด้วยความรัก เน่ตามใจคุณปราดค่ะ ยังไงก็ได้ แต่ตอนเธอคลอด เธอร้องเสียงดังมาก ดังกว่าตอนที่เขาเข้าไปในตัวเธอเสียอีก มือไม้เขาสั่นจนทำอะไรไม่ถูก เอาไปเปรียบเทียบแบบนั้นได้ที่ไหนกันล่ะคะ คุณนี่ก็ เนตรอัปสรหัวเราะชอบใจ จะบอกว่าไม่เจ็บ ก็คงจะโกหก แต่พอนั่นคือลูกของเรา ให้เจ็บมากกว่านี้ เนตรก็ยอม พอเห็นหน้าลูก ความเจ็บที่เกิดขึ้นตอนนั้น มันน้อยนิดมากเลยนะคะ อย่าตามใจฉันมากสิ เอาที่เธอสบายใจ เนตรก็ยังอยากมีอีกนะคะ อาจเป็นเพราะว่าเนตรเป็นลูกคนเดียวก็เลยเหงา มีพี่น้องคอยปกป้องดูแลกัน เป็นครอบครัวใหญ่ ก็คงจะอบอุ่นดีนะคะ ฉันจะได้ไม่คุม แต่เมื่อกี้ก็ไม่ได้คุมนะ ลืมตัวน่ะ ไม่จริง คุณปราดวางแผนมาแล้วตั้งหาก ถึงค่อยมาพูดให้เนตรฟังเฉยๆ เนตรรู้ทันหรอกนะคะ เบื่อคนรู้ทันจริงๆ ปราดหัวเราะลั่น ก่อนจะซุกใส่ที่ลำคอนวลขาว หอมจัง ขนาดยังไม่อาบน้ำก็ยังหอมขนาดนี้ เรากลับบ้านพักกันดีกว่าค่ะ เนตรเริ่มจะเหนียวตัวแล้ว เขาพาเธอขึ้นมาบนบ้านต้นไม้ เพื่อรำลึกถึงความหลังตั้งแต่เมื่อคืน จนป่านนี้ป่าเข้าไปเช้าอีกวันแล้ว ลงตอนนี้ไม่ไหวหรอกนะ ทำไมล่ะคะ ขาอ่อนแรงสั่นขนาดนั้นขืนปีนขึ้นบันไดมีหวังก้าวพลาดตกลงไปคอหักแน่นอน หมดแรงตั้งแต่เมื่อคืนด้วยซ้ำ โธ่แล้วแบบนี้จะมีแรงปั๊มลูกชายเหรอคะ ปลายนิ้วเรียวแกล้งแหย่สามีด้วยการเกลี่ยหน้าอกไปมา อย่าเพิ่งยั่วขอพักแป๊บหนึ่ง เนตรอัปสรหัวเราะร่วนเธอกอดเขาก่อนจะซบหน้าลงกับอกแกร่งอย่างมีความสุข จริงๆแล้วเธอเป็นคนชวนปราดมาพักผ่อนที่นี่เพราะว่าคิดถึง เรียกง่ายๆก็คือมาฮันนีมูนนี่แหละส่วนลูกสาวคนสวยทั้งสองคนก็ฝากไว้กับคุณลุงและก็คุณอา ทั้งปั่นและปราณแทบจะแย่งกันเลี้ยง ดูท่าแล้วพวกเขาทั้งสองคนคงจะอยากมีลูกเป็นตัวเป็นตนแน่ๆ คุณปราดอย่าทำงานหนักสิคะเนตรเป็นห่วงนะ สัญญา จะไม่หอบงานมาทำที่บ้านอีกแล้ว ตั้งแต่มีลูกคุณเอาแต่ทำงาน อย่าหักโหมสิคะไม่เหมือนกับคุณปราดคนเดิมเลย เนตรน้อยใจที่คุณไม่มีเวลาให้กัน ดวงตากลมโตสบเข้ากับในตาคมเข้ม ปราดลูบแก้มใสแผ่วเบาและส่งยิ้มให้กัน ขอโทษแค่อยากหาเงินไว้ให้ลูกเยอะๆพวกเขาจะได้ไม่ลำบาก เนตรอัปสรส่ายหน้าเบาๆ เท่าที่มีอยู่ก็ใช้ไม่หมดหรอกค่ะ อย่ามัวแต่ทำงานจนละเลยคนรอบข้างคุณปราดห่วงเรื่องนั้นทำไมพอเนี่ยจะหาของมาขายคุณดันห้ามล่ะ เวลาว่างอยู่บ้านเฉยๆช่วงที่ลูกไปโรงเรียนเธอคิดจะทำขนมขาย เดี๋ยวนี้สั่งผ่านออนไลน์ก็ได้ งานไม่หนักเท่าไหร่แต่พอเขารู้เลยโดนสั่งห้าม ฉันแค่กลัวว่าเธอจะเหนื่อย เห็นไหมล่ะเราก็มีความรู้สึกเหมือนกันเนตรกับลูกเป็นห่วงคุณนะคะเวลาเข้าไปหาที่ห้องทำงานแล้วเจอคุณฟุบหน้าลงแบบนั้น ดูแลสุขภาพตัวเองหน่อยไม่อยากอยู่กับเนตรกับลูกๆไปนานๆหรอคะ จะไม่โหมงานหนักอีกแล้วเดี๋ยวมันจะเข้าแผนเธอ หากเมียหนีไปมีผัวใหม่เขาคงได้ช้ำใจตายแน่ๆ โธ่เบื่อคนรู้ทันจริงๆเนตร คุณปราดเริ่มก่อนเองนะหยุดเลยเธอก็แค่รับมุกด้วย พอตัวดียังทำหึงเป็นจริงเป็นจังไปได้ไม่ว่าจะเมื่อก่อนหรือตอนนี้เขาก็ยังห่วงเธอเสมอมา คุณปราดขังเนตรมาตั้งนานแล้วกรงนี้ไม่มีทางออกหรอกค่ะ แถมเนตรก็ไม่มีปีกจะบินหนีได้ยังไงล่ะจริงหรือเปล่าคะ หนียังไงก็จะตามล่าจะจับมาไว้ในกรงเหมือนเดิมจะล่ามโซ่ด้วย ยอมค่ะเพราะว่าเนตรชอบกรงนี้มันอบอุ่น ฝ่ามือบางทาบที่หน้าอกด้านซ้ายของสามี หัวใจดวงนี้เป็นของเนตรคนเดียว ปราดยกยิ้มอย่างมีเสน่ห์ขอชอบเวลาที่เธอพูดอะไรหวานๆแบบนี้ นับตั้งแต่ทุกเรื่องลงเอยด้วยดี เขากับเนตรอัปสรแทบจะไม่เคยทะเลาะกันเลยด้วยซ้ำไป คงเพราะความอึดอัดและสิ่งที่เคยทนเก็บมานานในอดีตทำให้รู้ว่ามันไม่มีประโยชน์หากเราสองคนมานั่งกังวลหรือคิดมากกับคำพูดของคนอื่น เราควรจะใส่ใจและดูแลคนที่มีค่าและคนที่เรารักต่างหากล่ะ ส่วนแค่คำพูดของคนเหล่านี้ก็พอแล้ว เนตรรักคุณปราดนะคะเสียงใสเอื้อนเอ่ยก่อนที่ริมฝีปากบางจะจุมพิตเข้ากับริมฝีปากหนาแผ่วเบา ทั้งเธอและปาดไม่ได้พูดคำนี้ออกมาบ่อยๆเพราะแค่มองตาก็สัมผัสได้ถึงความรักที่มีให้กันอยู่แล้ว แต่ทว่าเมื่อใดที่เธอพูดออกไป ชายหนุ่มก็มักจะตอบกลับมาเช่นกันเสมอ ฉันก็รักเธอเนตรอัปสร รักมากที่สุด ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเรื่องคนเถื่อนบงการรัก เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคนสำหรับ13ตอนที่ผ่านมาชอบกันหรือเปล่าคะ นิยายเรื่องนี้ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าอาจจะไม่ดราม่าขนาดนั้นเป็นแนวคลั่งรักสุดๆเลยนะคะทุกคนสำหรับเรื่องนี้ ก็ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะคะ ส่วนตอนนี้ถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนหรือว่าอ่านได้ไม่ดีพอก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยจริงๆนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยอาจจะสั้นไปสักเล็กน้อยนะคะเพราะว่ามันเป็นตอนจบแล้วก็เป็นบทส่งท้ายนะคะทุกคนส่วนเรื่องหน้าเราจะอ่านเรื่องไหนเนี่ยยังไงก็ขอให้ติดตามไปพร้อมๆกันก็แล้วกันนะคะเรายังเลือกไม่ได้เลยค่ะว่าจะอ่านคุณปันก่อนดีหรือว่าจะอ่านเรื่องอื่นก่อนนะคะยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยยังไงก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องเราอีกหนึ่งช่องนะคะเดี๋ยวเราก็จะฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลยส่วนใครที่เข้ามาฟังใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามด้วยนะคะยังไงก็เจอกันเรื่องหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็การรับฟังมาโดยตลอดเลยนะคะ